ดีครับพี่น้องฮอดหน้างานแล้วนะครับ ถึงหน้างานแล้วนะครับ พี่น้องตลาดนัดฉลองกรุง ซอยรามคำแหง 39 เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ตลาดนัดฉลองกรุง 39 ไม่ใช่เกี่ยวกับรามคำแหงบ่เกี่ยวกัน ตลาดนัดฉลองกรุงซอย 39 นะครับบอกเดิมติดกับปั๊มคาวเทคนะครับเนาะมาฮอดจอดถึงแล้ว สถานที่เก่าที่เดิมกว้างขวางมากนะครับ ติดกับปั๊มคาวเทคนะครับพี่น้องผู้นะครับลมเย็นครับช่วงเช้าส่วนมากบ่มีโฮมอยู่เด้จ้ะก็ต้องเป็นอาศัยต้นกล้วยละไปหมองอยู่หมอหาหมองที่แบบสะอาดสะอาดอยู่นะครับ อาศัยต้นกล้วย <laughs> ห่มนี่แหล้วห่มรถนี่แหล้วพี่น้อง สิ่งที่ดีที่สุดคือห่มรถนี่แล้ว ปูสาดน้ำปลากล้วยแล้ว นี่มองได้มันสะอาดเนี่ยสีคล้ายๆนั่นก็นำมาแล้วนี่แล้ว ปูสาดนอนฉ่ำไปเลย นี่นะครับ ชีวิตหมอลำของจริงที่แท้ทรูแต่ว่าพี่เปาว่าจะชวนครูเอแล้วก็กดไปยูเนียนมอลว่าจะไปซื้อชุดซ้องเพลงไปซื้อชุดร้องเพลงพี่น้อง แต่ก็ว่าสิฝากเพิ่นซักผ้ามื้อนี้อาจจะบ่ได้ซักเองนะให้เอื้อยเพิ่นฝากเพิ่นไปซักให้จ้างเพิ่นเอาเดี๋ยวของก็ต้องไปยูเนียนเปิดประมาณ 11 โมงก็เนี่ยจะไปเลยนะครับ เดี๋ยวให้รอครูเอลงมาจากรถก่อน ตอนนี้รถบัสเฮาทั้ง 3-4 คันถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เรียบร้อยพี่น้องรถทีมงานผู้อยู่เบื้องหลังก็ถึงแล้วเป็นบางส่วน ส่วนรถลำโพงเวทียังไม่มานะครับ เพราะว่าสองแผนกนี่ก็จะแล้วสุดท้ายนะครับ แต่ก็ออกมาพร้อมๆกันแล้วพี่น้องอาจจะแวะกินข้าวกินน้ำเนาะนะฮะนี่เราก็ถึงหน้างานที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สถานที่เก่าที่เดิมพี่น้องเขาเคยมาดูอยู่มาเกือบทุกปีก็ว่าได้นะครับ สถานที่นี้สถานที่มารอบก่อนเนี่ยรู้สึกว่าฝนตกพี่น้องเข้ามาหนาฝนพอดีช่วงปลายฝนนะครับ ช่วงปลายฝนพอดี แล้วทีนี้ก็งานก็โดนเลื่อนไป งานก็โดนเลื่อนไปนะครับ นี่พี่ปานั่งรถคันนี้นะครับ รถปาโก้นั่งคันนี้แหละพี่น้องฝากชีวิตแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างไว้รถคันนี้นะครับ รถเป็นบ้านนะครับ เป็นบ้านนะฮะของทุกสิ่งทุกอย่างอยู่บนรถดิพี่น้องอู้อากาศเย็นตอนเช้าใครแน่อยู่อากาศเย็นเย็นก็คิดว่ากรุงเทพสิมีอากาศหนาวอากาศเย็นนะตอนนี้ก็9 โมงกว่าแล้วคุณแบกโฮมต้นกล้วย ฮ่มกล้วยฮ่มกล้วย โอ้ลมเย็นดีแต่นายพี่น้องเสียงลม แล้วถ่าครูเอก่อนถ่ายคลิปถ่าแล้ว แต่บ่รู้ว่าเราสิหูเมื่อไป กดรังสิมันเนี่ยจะอยู่ คันนี้ แต่ว่ารู้ว่ากดจะ ไปนำบ่ แต่อยากให้มันไปเด้อยากให้ไปซื้อชุดร้องเพลง มันยังบ่มีชุดร้องเพลงเด้พี่น้อง ที่ใส่อยู่กับชุดพี่เปาเด้อันสีขาว ซ้ำมีงอกมีเงินก็อยากให้พาไปซื้อให้มัน นะฮะ ข้างหน้าก็เป็นตลาด ตลาดขายของกินข้างหน้า บ่คิดอยากแนวกินดอกครับเพราะว่า อยู่ในเมืองอยู่ครับ ลมแหม โอ้ลมแท้มื้อนี้ อากาศเย็น อากาศดีอากาศดี เสียงลมพี่น้อง บรรยากาศ แค่แนวอากาศเย็นพี่น้องก็เลยบ่ปานใด แต่ต้องรอครูเอกก่อนผมสิ ไปยูเนียนไปหาซื้อ เสื้อผ้าก่อนยูเนียนก็เปิด 11 โมงนะครับตอนนี้ก็ 9 โมงกว่าแล้วก็จะไปถึงก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งก็ ถึงพอดีนั่งแท็กซี่ไปพี่น้อง300เดี๋ยวครูเอตื่นกดชวนเราไป บ่ไปบ่ได้ดิพี่น้องมันสิแล้วเพราะว่างาน มื้อนี้อยู่ลาดกระบังนะครับมื้ออื่นก็ไปสระบุรี แม่นบ่ครับแล้วก็กลับมาวัดโกกาก แล้วก็กลับไปสระบุรีอีก พี่น้องงานไปโดดไปโดดไปแซมไปไสน่ะ สิไปยูเนียนมอไปนำบ่นี่ ไปยูเนียน ไกลอยู่40บ่แม่นสิไปซื้อของมัน40โล ไกลก็เฮ็ดจั่งใดก็ต้องไปแหม ไปซื้อชุดร้องเพลงแหมหนู สิไปไสกันนั่น บ่ แซ่บก็ไปกินโลด แม่พูนฮ่มกล้วย นะครับหอบสาดหอบหมอนลงมาผู้ละหน่วยผู้ละใบ แล้วก็สิท่าครูเอหั่นตั่ว คันบ่มีคนไปก็สิไปผู้เดียวเดะพี่น้องบ่ได้ยาก แต่ใจหนึ่งก็คร้านอยู่ อีหลีบ่พอมาจริงๆก็คร้าน เพราะแบบใจหนึ่งก็คร้านพอมาฮอดอีหลีแล้วก็แบบบ่อยากไปไสเดะ อยากนอนอะ แต่อยู่บนรถก็นอนนอนตื่นเร็วเร็วข้อยก็บ่เข้าใจเจ้าของก็นอนตื่นไวคือหยังรู้เมื่อมาแล้ว มาเบิ่งโทรศัพท์แล้วก็บ่หลับ
สุดยอดครับ สถานที่ดีมากเลยวันนี้ วันนี้วันเสาร์จะเหงาได้ไงครับวันนี้
สถานที่ดีแต่ว่าหม่องนอนบ่มีต้องอาศัยห่มต้นกล้วย
มันนอนถ้าอยู่มันหนาหนาวมันนอนได้อยู่
มันบ่น่ะมันหนาวอยู่ยามมื้อเช้ายามมื้อบ่ายมานี่แหละ คันแต่ว่าลมดี
นอนเต็มอิ่มอะล่ะ
บ่อิ่มตื่นเร็วโพดเว้ยมื้อนี้
ตื่นเติม
นอนแป๊บเดียวนึงเด้
อ๋อขึ้นรถแล้วเขาฝ่ารับเลย
คือแล้วก็ฟ้าวหลับคือกันแต่มันฟ้าวตื่นหาแซ่แต่หยังก็บ่เข้าใจของคือกัน
เออตื่นมาหัน
เงือดลาย
ปานหัวใจว่าหอนมอง พี่น้องครับหอดแล้วครับ
ถ้าครูเอตื่นแล้วสิตื่นไปนี่สิเสื้อเราไป ชั่วโมงเดียวก็ฮอด ถ้านั่งรถไฟฟ้ามันหลายต่อซะสิฮอดนั่งแท็กซี่เขาเดียว
ชั่วโมงนึง
นั่งรถไฟฟ้าก็ไปชั่วโมง2 ชั่วโมงพุ่นแหล้ว ประหยัดอยู่แต่เวลานี่แหละ
ตลาดอะไรนะ
ใส่ ตลาดนัดฉลองกรุง
ตลาดนัดฉลองกรุงเนาะ
ซอย39
ตลาดนัดฉลองกรุงซอย39
ห้องนี้เขาเคยมาเล่นเธอเสือบอกว่าฉัน ก่อนสิมาเป็นหมอลำนี่ก็มาเบิ่งหมอลำดู เสียงอีสานเอ้ยหนูพานระเบียบมาเด่นดูแถวนี้ แม่น อ่ะ นะครับเดี๋ยวสิ ไปเอาของก่อนแล้วก็สิ โทรหาครูเอกก่อนแล้วตื่นไป นะครับผม ของอยู่ทั้งรถก็สิ เราไปสุดนี่แล้ว ทาครีมทาแป้งดีๆกันพี่น้องเขาในเมือง อ่ะโอเคคลิปนี้ไว้สำนี้ครับพี่น้องเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูใหม่นะครับนี่บรรยากาศของหน้างานนะครับ